ผมบอกได้เลยว่าสมรรถนะอัตราเร่งแรงบิดนะครับหรือการออกตัวดีมากสำหรับรถยนต์ Turbo ตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group V Care ครับผมชัดชัยสว่างกิจนะครับ เป็นครูฝึกประจำสาขาบางกอกน้อยนี้นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันกันนะครับโดยรถยนต์ City 1000 cc Turbo ตัวนี้ของเรา นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำการดูแลนะครับรถยนต์เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ Turbo ตัวนี้นะครับดูแลไม่ยากครับ นะครับสำหรับการดูแลเครื่องยนต์ Turbo นะครับทุกๆสัปดาห์หรือ1เดือนเราก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับก็มีระดับน้ำมันเบรกเหมือนกันนะครับมีขีด max กับขีด min นะครับน้ำมันเบรกต้องอยู่ระหว่างขีด max กับขีด min นะครับถังพักน้ำหม้อน้ำนะครับฝาปิดจะมาอยู่ตรงนี้แล้วจะไม่อยู่ที่ตัวหม้อน้ำตัวนี้ก็จะเป็นถังพักน้ำของระบบ Turbo นะครับเพราะรุ่นนี้เราใช้ระบบหล่อเย็นนะครับระบบน้ำในตัวระบายความร้อนของอากาศที่เข้าในเครื่องของระบบ Turbo นะครับถังพักน้ำฉีกกระจกนะครับก็ตรวจเติมให้เต็มเหมือนเดิมถ้าเกิดจะผสมครีมหรือแชมพูก็ผสมจากด้านนอกนะครับส่วนระดับน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่าง นะครับ และของน้ำมันเครื่องนะครับของรถรุ่นนี้จะเปลี่ยนเร็วกว่าปกตินะครับซึ่งปกติเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันที่ทุก6เดือนหรือ 10,000 กิโลแต่สำหรับเครื่องยนต์ Turbo นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปประแจ นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวอักษร A กับ B นะครับถ้าเกิดขึ้น A ก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องขึ้น B ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบวกไส้กรองด้วยโอเคนะครับ สำหรับกรองอากาศนะครับก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับสามารถปลดเปิดได้ นะครับนี่ก็คือสำหรับกรองอากาศนะครับสำหรับรถรุ่นนี้จะเป็นกรองแบบเปียกนะครับวิธีทำความสะอาดใช้เคาะกับพื้น นะครับห้ามนำหัวลมมาเป่าเด็ดขาดเพราะไม่งั้นฝุ่นละอองมันจะฝังไปในตัว ใยของกรองอากาศนะครับเพราะเป็นแบบเปียก มารูปด้านหลังจะมีคราบน้ำมันจับไปอยู่ทำความสะอาดเคาะอย่างเดียวนะครับสำหรับกรองอากาศรถรุ่นนี้ เวลาใส่นะครับครอบต้องกดให้สนิทนะครับใส่กิ๊บล็อก หน้าและหลัง นี่นะครับต้องสนิทแนบสนิทชิดนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเร่งเครื่องอาจจะเกิดเสียงดังฟอดฟอดฟอดคือเราใส่กรองอากาศไม่สนิท นะครับส่วนรายละเอียดต่อมาที่เราสามารถตรวจสอบได้เองเบื้องต้นก็มีแบตเตอรี่นะครับตรวจสอบขั้วบวกขั้วลบ หลวมไหมมีคราบขี้เกลือขี้ตะกันไหมถ้าเกิดมีก็สามารถทำความสะอาดได้โดยใช้น้ำร้อนราดเลย โอเคนะครับก็สำหรับการดูแลรถยนต์เครื่องยนต์ Turbo นะครับของรถซิตี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบนะครับ สมรรถนะ นะครับการขับขี่ของเครื่องยนต์ Turbo นะครับโดยที่เราจะไปตลาดน้ำตลิ่งชัน ยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่มีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากศูนย์บางกอกน้อยตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับในกรณีที่คุณลูกค้านะครับมาใช้บริการในวันเสาร์วันอาทิตย์ ตลาดน้ำจะตลิ่งชันนะครับจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ สามารถไปเที่ยวได้นะครับไม่ไกลมากจากศูนย์นะครับระยะทางแค่ 4.1 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็การทดสอบรถ Turbo นะครับผมบอกได้เลยว่าสมรรถนะอัตราเร่งแรงบิดนะครับหรือการออกตัวดีมากสำหรับรถยนต์ Turbo ตัวนี้นะครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับช่วงแรกก็ได้แนะนำไปเบื้องต้น นะครับรถ Turbo ของเราดูแลไม่ยากครับสำหรับ รายการ V Group V Care นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่ติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ